เอาเรือลากจูงนั้นเราสามารถนะครัใช้บริการได้นะครับมันอยู่แล้วครับมอยูแลันก็ให้ความไวเรือปอเาเร้แปวนครับเราขึ้นแนะครับขึ้นตรมนแล้วนะครับสวนนน่เอาเราเอาเรองเราเาราเราดีกว่าครับ้าเรือมมันผมข้า่าน้ามันผู้บรรยายีกว่านะเอาเาเอาเอาเเอาเรเอาเ้น ขอบคุคุณนายกครับคุณนายกครับเขาบอกว่าคนใจก็ใจใหญ่ด้วยใหญ่ทุกยางนะญกอย่างแขนก็ใหญ่เื้อก็ใหญ่ท้องก็ใหญ่ขาก็ใหญ่ตนยครับนายกคาับใช่เลยนะครับขอตัวไปร่วมงานตอนนี้เลยครับมาเลยคนนคนหนึ่งไปเวเ